All New Yaris That's right ที่สุดของความใช่ในสไตล์คุณ
โอ้โห จริงๆที่ Let's Bake Studio นี่นะคะ ต้องบอกเลยว่าทำขนมได้หลากหลายแล้วก็หลายอย่างมากๆนะเมื่อกี้ได้ลองทานครัวซองไปแล้ว
ใช่ครับ
คือแค่ครัวซองที่ดูแบบหน้าตาธรรมดา แต่ว่ารสชาติเหมือนแบบส่งตรงมาจากฝรั่งเศสอะ
ใช่เพราะว่าเขาเน้นย้ำเลยว่าคือสูตรเนี่ยเหมือนจากฝรั่งเศสเลยนะฮะวัตถุดิบด้วยหลายๆอย่างนะฮะโอ้โหรสชาติเยี่ยมมากแต่นี่คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
วัตถุดิบด้วยนะคะ อืม ค่ะ
แต่วันนี้เราจะไม่ได้ทำอะไรพวกนี้เลยครับอันนี้อาจจะโหดไปสำหรับเรา
ใช่นะคะเราไม่สามารถทำมาการองได้แน่ๆจริงๆแต่ว่าวันนี้นะคะที่เราจะทำกันก็คือพานาคอตต้า
ทำไม่เป็นนะ
mix berry นั่นเอง
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นขนมที่ทำง่ายๆมากค่ะ ก็คือเป็น
ง่ายมาก
basic แต่ว่าเด็กๆเริ่มทำเร็วทำได้ค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือเป็นขนมที่ไม่ต้องใช้เตาอบ
อ๋อ มันต้องใช้เตาอบ
ทำใช่ค่ะอือฮึ
เพราะว่ามันเป็นของหวานที่
อ่
ใช้แค่
เป็นของเย็น
าใช่
หม้อ
อยู่แล้ว
ค่ะใช่ก็คือเราแค่ต้มแล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นคล้ายๆเหมือนเราทำเจลลี่ตอนเด็กๆอะค่ะแค่นั้นเองใช่ใช่
อ๋อ อ๋อเหมือนอย่างนั้นเลยเหรอเฮ้ยเขา
เจลลี่
ใช่
ทำเป็นเจลลี่
คนๆอย่างนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ เชฟครับเดี๋ยวตอนนี้แนะนำวัตถุดิบให้เราทราบกันหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ ส่วนผสมตัวแรกนะคะหลักๆหัวใจเลยก็คือจะมีนมนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีวิปปิ้งครีมค่ะน้ำตาลทรายค่ะนะคะเจลาตินค่ะแล้วก็พระเอกของเราเลยวานิลาเพจตัวนี้จะทำให้กลิ่นหอมมาก
อ๋อ
ใช่ใช่เพราะชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าวานิลาพานาคอตต้า
นี่ลาพานาคอต
Sunday morning
ใช่ค่ะ
ต้า
rain is falling. Still some covers here, some skin.
เราทำความรู้จักวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ลงมือทำเลยไหมครับอิง
ลุย
นี่คือเราต้องแข่งกันหรือยังไงครับเนี่ย
ใช่
รีบขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
More that I'm in.
เริ่มจากใส่ใบสะระแหน่ก่อนเลยได้ไหมฮะ
ยังไม่ได้ <laughs> เอาไว้ตกแต่งค่ะตัวนี้เอาไว้ตกแต่งค่ะ
ไม่ใช่แล้วค่ะแบมผิดมาก ใส่นมก่อนแล้วก็ใส่วิปปิ้งครีมนะ
ใช่
ไร้
วิปครีมค่ะ
คะ
basic ในการทำอาหารจริงๆนะครับผมนะฮะ
ใช่แล้วเราก็เปิดไฟ
อืม
อ่าฮะ
ไฟปานกลางนะคะ
ใช่ค่ะ
Someday it would lead me back to you. That someday it would lead me back to you. That maybe
อันนี้เราใส่นมใส่วิปครีมแล้วก็ผสมน้ำตาลลงไปแล้วเราคนนานไหมคะ
ใช่น้ำตาลใช่ค่ะ ไม่นานค่ะก็เดี๋ยวเรารอให้แบบว่ามีฟอง
ระเหยหมดแล้วก็จบนะฮะ
<laughs> มีฟองขึ้นข้างๆอ่าฮะใช่
มีฟอง
อ๋อ
แต่เวลาคนไม่ต้องคนแรงนะคะคือเราคนเหมือน
ครับ
อ๋อ
กับแบบว่าช่วยให้น้ำตาลเขาละลายเฉยๆแต่ไม่ได้คนเอาอากาศเข้าไป
ครับ
อย่าทำแบบไข่เจียวอย่างเงี้ยไม่ได้นะไม่ได้
<laughs> ใช่ใช่
Driving through on Sunday morning, and I never want to leave.
อุ้ยตอนนี้ฟองขึ้นเต็มไปหมดแล้วค่ะอิงว่าน่าจะได้แล้ว
ใช่
พร้อมแล้ว
นะคะ
ค่ะอ่าฮะ
เนาะอ่ะหลังจากที่เราใส่นมครีมแล้วก็น้ำตาลเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะเดี๋ยว
step ต่อไปคืออะไรครับ
ค่ะเดี๋ยวเราใส่วานิลาเข้าไปใช่
วานิลา
Paint a picture with my hands. Oh.
หลังจากที่เขาเดือดอีก แค่นี้นะคะเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะแล้วเราก็ใส่เจลาตินนะคะเจลาตินก็คือตะกี้มันจะเซตตัวเราก็เอาไปเข้าไมโครเวฟนิดนึง
ค่ะ
ครับ
ให้เขาเหลวอย่างนี้แล้วเราก็มาใส่ได้เลยค่ะ
อืม ก็คือตอนแรกผสมน้ำไปนิดนึงก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
I need, and darkness is all.
อ่ะน่าจะได้แล้วนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วจากนั้นทำอะไรต่อฮะ
อ่าฮะ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาเทนะคะ ใส่ขวดโหลของเรากัน
ครับ ใส่ขวด
นี่
ค่ะ
โหลอ่ะดีเลยครับอันนี้ไว้ไหนดีฮะ
ใช่อ่าฮะ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราไว้
ทัดไว้ที่หู
อ๋อ
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ
พอเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็เทเวลาที่เราเทใส่ขวดพวกนี้ค่ะ
ครับ
เราหาปากอะไรก็ได้ที่มีเหมือนจะงอยไม่ว่าจะเป็นเหยือกเป็นอะไรพวกนี้ก็ได้ค่ะของมัน
ครับ
อืม
จะได้ไม่หกมาข้างๆ
ค่ะ
อืม
But things just get so crazy, living life gets hard to do. Sunday morning rain is falling,
เรียบร้อยแล้ว เราเอาใส่ขวดโหล
and I'm calling.
ใช่แล้วค่ะก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับในส่วนของพานาคอตต้าก็เหลือแค่เอาไปเข้าในตู้
แล้ว ครับ
เข้าตู้เย็นค่ะจะใช้ตู้เย็นประมาณ2
เย็นใช่ไหมคะ
ชั่วโมง
2 ชั่วโมงเลยเห
อ๋
ใช่
รอฮะ
อ
<laughs> 2 ชั่วโมงในการเซตตัวค่ะของพวกนี้
งั้นเจอกันพรุ่งนี้ไหมฮะหรือยังไง
นานมาก เดี๋ยวหนูรอแล้วกันเดี๋ยวแบม เมื่อกี้เราเสร็จในส่วนของพานาคอตต้าไปแต่ว่าระหว่างรอที่แช่อยู่ในตู้เย็นนะคะอันนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
มาดูในส่วนของ mixed berry ต่ออันนี้ทำยังไงคะ
ค่ะ ก็คือเอาบลูเบอร์รี่นะคะใส่เข้าไปในหม้อเลย
อันนี้เราแช่เอาไปแช่ช่องธรรมดาเหมือนกัน
ค่ะแช่ช่องธรรมดาเหมือนกันค่ะก็จะอยู่ประมาณ
อีก 8 ชั่วโมงนะฮะพานาคอตต้าทำ10 ชั่วโมงทั้งหมดอ๋อโอเค
<laughs> ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ <laughs> ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
นานไปนานไป
ชั่วโมงหนึ่งเนาะ
<laughs> ค่ะใช่
ค่ะ
ครับ
โอ้โห แข็งเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เรารอ2 ชั่วโมงนะ
ใช่ครับโอ้โหตอนนี้ก็เย็นและน่าทานมากแล้ว
อืม
ได้เวลาประกอบแล้วใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ค่ะก็คือเดี๋ยวเราจะประกอบกัน
ค่ะ
ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คือจะเป็น
อืม
Mixed Berry Compote ของเรานั่นเอง
ใช่
ค่ะอันนี้ก็เย็นแล้ว
ก็ซึ่งก็เย็นแล้วเหมือนกันใช่สองอย่างต้องเย็น
เย็นแล้วเหมือนกัน ดีครับ
ค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะจะมาเรียนทำขนมเบเกอรี่ ต่างๆนะคะ ก็สามารถมาที่ Let's Bake Studio ได้ค่ะ ก็คือเราจะสอนกันแบบกันเองสนุกสนานเลยค่ะ ก็คือ enjoy กับการทำขนม เบอร์ติดต่อนะคะ 080 ค่ะ 081 5665 ค่ะ หรือจะเป็นทาง IG ก็จะเป็นLet's Bake Studio นะคะ Facebook ก็ www.facebook.com/letsbakestudio ค่ะ
เฮ้ได้มาเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องถึงเวลาที่เราสองคนรอคอยแล้วนะคะ
นั่นก็คือการรับประทานนั่นเองครับ กับวานิลาพานาคอตต้า mix berry
สำเนียงไม่ค่อยดีเลยเนาะ
อ๋อเหรอ
ต้อง Vanilla Panna Cotta Mixed Berry
ไอ้ยะโอเค
พูดอะไรออกไปเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวลองชิมแล้วนะ
มาชิมกันชิมกัน
โอเคครับ
รู้สึกถึงความหอมของวานิลาเนาะ
คือความหวานเนี่ยหมายถึงวานิลานะฮะแล้วก็ความหอมที่เขาปล่อยออกมา
อืม
แต่ความเปรี้ยวเนี่ยก็คือ mixed berry เนี่ยแหละ
ใช
ซึ่งเป็นเปรี้ยวแบบธรรมชาตินะไม่ได้มีการปรุงแต่งเลย
่ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยเองนะคะ
อืม
ทุกคนรู้สึกใช่ป่ะคะว่าแบมอ้วนขึ้น
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหลังวันนี้ลดเดี๋ยวหลังวันนี้เดี๋ยวหลัง
ก็ได้
โอ้โหสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราสองคนเนี่ยประทับใจมากๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ คือมีความสุขมากๆเลยเนาะแบบเราได้มีหุ่นเป็นของตัวเองด้วยอ่ะ
ใช่ครับก็เป็นหุ่นจำลองของเรานะครับเป็นเครื่องเตือนใจของเรา
อืม
ว่าพวกเราเนี่ยแต่ละคนก็เป็น Limited Edition ของตัวเอง
ถูกต้องนะคะ
ไม่มีใครเหมือนแล้ว
ใช่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในเมืองไทยเลยนะที่มีแบบนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็การที่เราได้มาที่ Let's Bake Studio นะคะได้มาสัมผัสกับเชฟเอคือได้รู้สึกถึงความรักที่เขามีให้ในการแบบทำขนมอ่ะ
ครับ แน่นอนนะฮะซึ่งเป็นความรักที่เขามีมาตั้งแต่เด็กแล้วและเหมือนเป็นการสานฝันของเขานะฮะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้จบมาทางด้านนี้แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่เขามี
อืม ค่ะ ใช่
passion นี่แหละคือสิ่งที่เขาอยากทำจริงๆนะฮะเขาก็ลงมือทำนี่แหละฮะใครที่อยากลองทำนะฮะก็สามารถมาลองได้ครับที่
ใช่ค่ะ
Let's Bake Studio นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับอาทิตย์หน้าเราจะไปกันที่ไหนก็ต้องคอยติดตามกันดูครับ
อืม ค่ะทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลา 1 ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มนะคะ ทาง M Channel กับรายการ Toyota Moving Around วันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้ว
Toyota Moving Around
เดี๋ยวขอตัวไปทานให้หมดก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โอเคครับ